โอ้โอ้โอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ถ้าเกิดนักข่าวไม่เอาไมค์จ่อปากถามนายกอนุทินชาญวีรกูล ผมก็ไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแบบนี้ ฝากท่านใดที่บ้านอยู่ใกล้กับพี่อ้วนภูมิธรรม เดี๋ยวโดดข้ามรั้วไปบอกแกหน่อยครับ หยุดหยุดหยุดนะครับ ผมเคยบอกแล้วว่า อย่าไปทำนิสัยใส่ร้ายป้ายสีใคร อย่าใช้วาทกรรม นายกอนุทินบอกว่าพรรคเพื่อไทยหยุดใช้วาทกรรมเถอะ พี่อ้วนภูมิธรรมน่ะใส่ร้ายท่านนายกอนุทินเรื่องเขากระโดงมาตลอด ถ้ามันเป็นความจริงนะป่านนี้เขาแจ้งความติดคุกไปแล้ว โอ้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 ผมเคยบอกแกแล้วครับ นายกครับ ผมบอกพี่อ้วนแล้วครับ พี่อ้วนก็ยังทำเป็นงงอีกนะว่าพรรคเพื่อไทยนี่เหรอ ก็นั่นแหละ โอ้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 ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมบอกพี่อ้วนให้ครับ